โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะ ซึ่งบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะ อี พี สุดท้ายที่เราจะเจอกับแชมเปี้ยนนั่นเองนะ ไม่ใช่ว่าเล่นจบปุ๊บแล้วเลิกเล่นเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยังมีต่อนะสำหรับ อ่า Pokemon Shiny Gold Sigma นะ ถ้ายังไปได้ก็ยังไปอยู่อะ แล้วแชมเปี้ยนนี้เนี่ยก็คือ วาตารุนะ ผู้ใช้มังกรนั่นเองนะ เป็นแชมเปี้ยนที่ว่าแข็งแกร่งอย่างมากเลยนั่นเองนะ มาดูเวลของมันหน่อยดีกว่า หกสิบสอง แม่ง เวลพอกูเลยเฮีย อะ บิซัส ตาย ก็มังกรมันแพ้ทามันแพ้ท่าน้ำแข็งนั่นเองนะ อืม ผมก็เลยเหนือกว่ามันนั่นแหละ อืม มึงเป็นมังกรไงแต่ก็นะ เนี่ย แพ้ท่าน้ำแข็งไง ผมก็เลยชิวๆอะครับคุณผู้ชม <laughs> ไคริว อืดอืดอืดไคริวแล้วไงอะครับ ไคริวแล้วไงอะครับ อืม ชาลิซัสลิซดอนเหรอ ลิซดอนนี่ ไอ้ตัดนี่ไม่ใช่มังกรนะ <laughs> กูรู้ กูจำได้ <laughs> เซิร์ฟจัดไป อืม แต่มึงไฟอยู่ดีอะ เออ มึงธาตุไฟไง มึงแพ้กูเพราะมึงธาตุไฟ เออ อ่าฟูริสโต อ่ะอ่อยให้อ่อยให้ กูมีท่าเซิร์ฟแล้วกูจะเสิร์ฟให้ยาวๆเลย <laughs> อืม นี่ไง อ่ะฟูริสโต อ่ะ ยาวๆมา ยังไงมึงก็ไม่ได้ตีกูแน่ๆแหละ <laughs> เออ กูเสิร์ฟให้ยาวๆ อ่ะ ฟูริสโตใช้มา กูเสิร์ฟให้ยาวๆครับ ไม่ต้องห่วง อืม มึงมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม ฮะ เออ อี พี มาเยอะๆ ตัวต่อไปเป็นอะไร เอ้ย ไอตัวนี้ผมไม่รู้จักว่ะ เอโรดักที่อะไรสักอย่างเนี่ย อ้าว มังกร <laughs> มึงมังกรใช่ไหม มึงมังกรใช่ไหม เสร็จกู <laughs> ถ้าเป็นมังกรอ่ะ เอ้า what จิบหายแล้ว <laughs> มันใช่มังกรป่ะวะเนี่ย <laughs> อ่ะ เซิร์ฟไป เซิร์ฟไปดีกว่า เซิร์ฟไม่ได้ว่ะ Hyper Potion เดี๋ยวผมเก็บท่าเซิร์ฟ เอ่อ ท่า ท่าบิซาร์ไปใช้ ตัวสุดกับตัวสุดท้ายนั่นเองนะ เซิร์ฟไป ไอ้นี่ ใช้ไม่ได้ว่ะ Earthquake ดีกว่า Earthquake เฮ้ย อ๋อ ต้องใช้ท่าเดิมเหรอ เดี๋ยวนะ ตายอู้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  แม่งท่าปีศาจกูหมดแล้วนี่หว่าไอ้แบบ อืมฮิวไอตัวนี้ไม่ใช่มังกรมันคือธาตุน้ำ <laughs> น้ำ น้ำ อืมมึงน้ำใช่ไหมงั้นกู Earthquake Earthquake ไม่ติด เชี่ย แล้วกูเอาธาตุอะไรมาสู้กับมันวะเนี่ย Surf Surf เบาๆไปแต่ว่ามันมีท่ามังกร เอาเลดกูเพลินๆเลย อ่ะฮิว ฮิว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  เดี๋ยวผมจะโชว์ของให้ดูแล้วกันนะ แม่ เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดู แม่ความจริงแล้วผมยังไม่เอาจริงนะ ถ้าผมเอาจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละนะ ถ้าผมเอาจริงอะ ถ้าผมเอาจริงมันจะเละ เอามีอันเดียวเหรอวะ ให้กูเอาจริงโดยใช้แค่อันเดียวเหรอ <laughs> มีแค่อันเดียวเหรอเพื่อน โอ้ งั้นไม่เป็นไร <laughs> อันเดียวก็ได้ <laughs> เอาจริงแค่ครั้งครั้งเดียวพอ โอเค อ่ะ เดี๋ยวใช้ Earthquake อีกครั้งดิเผื่อมันจะติด ไม่ติดนะ Earthquake ไม่ติด แสดงว่า Earthquake ไม่มีประโยชน์แล้ว งั้นก็คงต้องใช้เอ่อ Surf แหละ Surf แหละ อาจจะลดน้อยนะแต่ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ชนะเองแหละ Surf ไป มันติดคอน confusion นะไอเนี่ย โอ้โห ชนะ ได้เงินห้าหมื่น จบแล้วครับคุณผู้ชม จบภาคโจโตนั่นเองนะ ตึดตึด ตึด ตึด ตอนนี้เนี่ย วาตารุเนี่ยเป็นอ่ามาอยู่คล้ายๆว่ามาอยู่ฝั่งดีแล้วมั้งอืมเพราะว่าเอ่อภาค Red Green Blue เนี่ย ภาค Red Green Blue Yellow เนี่ยเอ่อวาตารุเนี่ยเขาเป็นตัวร้ายนั่นเองนะ แล้วไงมีมิวแทงวะเนี่ย โอ้โหใช้เวลาไปสี่สิบชั่วโมงนะในการเล่น เอ่อเกมนี้ให้จบนั่นเองนะ จบภาคนี้อ่ะ อ่ะ จบแล้วนะครับคุณผู้ชม จบแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวผมขอไปกินน้ำก่อน โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราคงจะแค่นี้ดีกว่านะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาคโจโตนะ ต่อไปก็คงได้ไปลุยคันโตกันแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเข้า save ของผมก่อน นี่ไง save ของผม นี่ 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 เดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิต save ไว้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ save ไว้อีกครั้งหนึ่ง โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่า ปิดคลิปครับ